สืบเนื่องมาจากคลิปก่อนๆ อันนี้ขอใช้เป็น อี พี ห้า แล้วกันนะคะ น้องๆทั้งหมดนี้จะเป็นกระถางสองนิ้วนะคะ ถ้าใครได้ดู อี พี หนึ่ง ก็จะเห็นนะคะว่าเราตัดกิ่งเล็กๆมาไว้ใช้ทำอะไร ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถไปย้อนดูได้นะคะ น้องที่เห็นนี้จะเป็นสายป่านดวงใจนะคะ ตอนที่แค่เอาน้องลงกระถางไม่ได้ทำคลิปไว้ให้ดูค่ะ แต่ก็ทำทำเหมือนตอนลงกระถางใหญ่เช่นเดียวกันเลยค่ะ จะต่างกันแค่ตรงที่น้องกระถางเล็กๆนี้ใช้ใบแค่ไม่กี่ใบเองค่ะ ทุกคนจะสังเกตได้ว่าแต่ละกระถางแค่ใช้แค่สองใบคู่นะคะ ไม่เกินสี่ใบค่ะ ที่เห็นนี้คือน้องหนึ่งสัปดาห์นะคะสังเกตได้ชัดเจนเลยค่ะว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงของเขาคือยอดใหม่ที่เขาให้มาค่ะทุกคนจะว่าขยายพันธุ์ยากก็ไม่ถึงกับยากขนาดนั้นค่ะ
จะ
แต่จะว่าง่ายเราก็ต้องรู้ใจเขาด้วยนะคะ วัสดุปลูกก็สำคัญค่ะและน้ำอันนั้นก็คือปัจจัยหลักๆเช่นเดียวกันนะคะให้ดูกระถางแยกนะคะ
แสง เดี๋ยว
น้องใบคู่ดูสิให้ยอดเรามาอย่างยาวเลยค่ะมาแค่ใบคู่แค่สองใบนะคะ
ตัด
อันนี้คือเน้นปริมาณ เดี๋ยวเขาก็จะแทงยอดให้เราออกมาเลื้อยสวยได้เหมือนเดิมนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่ร้านเรามีแบ่งนะคะ
มา
จะแบ่งเป็นกระถางสองนิ้วแบบนี้เลยค่ะ น่ารักตะมุตะมิ พอน้องเริ่มยาวเราก็สามารถไปตัดแต่งขยายพันธุ์ได้นะคะ ส่วนคลิปการขยายพันธุ์แคร์ลงไว้ให้แล้วนะคะ ไปไล่ดูตั้งแต่ อี พี หนึ่ง ได้เลยค่ะ สอนแม้กระทั่งตอนตัดกิ่งนะคะ